นี่คือกันนี่ว่า
มาทายช่วงนั้น
เอาเฮาเป็นหยังจึงเป็นซั่นเฮา
ฝันเห็นผู้ใดสิออกอายุเป็นสิบสิบเที่ยบางตาบางโดน
อื มอืมเออให้โชคให้หมานเด้อ
แต่ว่าก็แปลกเด้คือจังร่างกายนี่คือกันนี่
ว่าถ้าฝันพ่อผู้ใดมันสิเป็นอายุเบิด
ขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาแบ่งปันให้โชคให้หมานนำกันเด้อค่ะ
ร่างกายนี่ขนาด ขนาดขับรถล้มถลอกปอกเปิกนี่บ่มีเป็นแผลเป็นเด้
อืมแปลกเนาะ
นี่ก็แปลกคือกัน
คุยเนาะ
เอาอีหลีนี่แล้ว
อืม
ถลอกปอกเปิกสมัยรถแดดโอ้ยรถไอ้
โอ้ที่ว่าพาเพิ่นลงรถน่ะ
ไอ้นั่นรถคันใหญ่ๆแต่ว่าเฮาโดด
เพิ่นเอาอั่นลูกเพิ่นบักน้อยๆนั่งหน้าจนว่าข้างจอก
อืมแปลกเนาะ
ลุกขึ้นได้ให้
ฝันเลขเป็นโต
ฝันมันคือหมู่ก็ยังว่า
ไม่จบไม่ตุ้ยดีแล้ว
ยังว่าจากฝันได้ตีคือหมู่อยู่มันหังบ่แม่น
วันเราหันฝันว่าฝันว่าไปหา
บ่ได้ฝันตีเที่ย
อืม
ตามหา
ไม่ตุ้ยว่าปล่อยให้เนี่ยเว้ย
เอามือสุดท้ายเด้มันจังแม่น
ยังมาแล้วว่าปล่อยให้น้องมือถ่าย
ฝัน
อธิษฐาน
ไม่ตุ้ย
หยัง
ว่าให้ยายมาเข้าฝันสิมาเข้าฝัน
มามามาเอามาเอา
แม่นก็
เอาเงินเงินตามเอาเงิน
โอ้ยบัดนี้บ่กล้าเซ็นแล้วบัดนั้นน่ะ
ค่ะค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้
เป็นแนวนี้บ่กล้าเซ็นแล้วเป็นแนวนี้
นะคะเลขมีที่มางวดที่
พ่ออยู่ไสก็หาท่วงบ่กล้าเซ็นนี่เด้ออย่าไม่เซ็นนี่เด้อบัดนี้ บ่เซ็นนี่เด้อบัดนี้บ่ต้องมาหาข่อยเด้อ
แม่เขียมแม่เขียม
ฝันว่า เพิ่นจุ่มไอ้นั่นไหมครับ เซียมซีให้
อืม
มันมันสิเป็นคือจั่งสมัยอยู่ขอนแก่นมันได้สามตัว สิเป็นคือกันบ่ สมัยอยู่ขอนแก่นกันนี่ล่ะ บอกเว้ากับเมียตกงานอยู่เด้โอ้ยมีเงินห้าร้อยสิพอไปเฮ็ดงานให้เขาบ่บุ
อืม
ว่า
อืม
แล้วบัดนี้ เพิ่นเลยมาบอก มาจุ่มเจ้า ที่เซียมซีให้เบิ่งว่า มึงเด้อสิออกเลขให้เบิ่งว่านี่ว่า เพิ่นเลยจุ่มเหมือน ลงในกระบอกไม้ไผ่ทีละตัวขึ้นมา
อื ม
กาเบี้ยมันสิปลูกไหมมันสิห่อบ่ ปลูกยังห่อนต้องเบิ่งว่า
หน้าร้อนติแม่
ห่อมัน
หน้าหนาวนี่มันจั่งร้อนเดะหน้าร้อนมันสิร้อนบ่
หน้าฮ้อนมันก็สิห่อมันสิสิห่อบ่อั่น
เพิ่นจุ่มขึ้นมาทีละตัวไหมครับ
อื
จุ่มขึ้นมาที่แรก
ม
ได้เลขตัวนี้ จุ่มขึ้นมาเที่ยวที่สองเพิ่นได้ตัวนี้ จุ่มมาเที่ยวที่สามเพิ่นได้ตัวนี้ครับ
ลัทธินี่เคยเขาอยู่ขอนแก่นนะป่ะ
แม่นแม่น
สามตัวตรงว่ะ
แม่น
สามสองสี่
ในบ้านผ้า อันนี้จุ่มมันก็เห็นดีดอกคันผ้าจุ่มมันสิเป็นจั่งใดวันนี้วะ มันผ้าจุ่มมันคือเป็นเลขมันคือย้วยจั่งซี้นะคิดว่าแม่นสองตัวเดะ
อืม
สวย
อืม
สิเป็น
คิดว่าสิเข้าสองตัวบ่ครับ
สองตัวล่างไหมครับ
โอ้ได้มาใหม่พอเนี่ย
อืม
แม่นแม่นอันนี้
อ๋อ อันฟันต้องงวดนั่นนั่นที่
อัน
ที่ว่าหัน
ฟันต้องว่าได้สามสองสี่
อื
ครับ
ม
อันนี้ต่อกันเลยต่อจากหลังอัน
พ่อรวยมาสัมภาษณ์แล้วหรือฝันไหม
เออฝันใหม่
วันนี้ได้เป็นสองตัวราง
ได้คิดว่าเป็นลางเพราะว่า
อืม
ครับ ย่างครับย่างกำลังเบิ่งกันอยู่
กำลังวิเคราะห์ครับ
หกโล หกโลโลละสิบบาทหกสิบบาท กะหล่ำหกสิบบาทหกหกโล หกโลโลละสิบบาท
ลางมันเป็น จุ่มมันเป็นคือผ้านี่ล่ะ เป็นคือผ้าผืนหนึ่งจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าสีมันย้วย สีมันสิย้วยจั่งซี้แหม
ตั้งตัวเก้า
มันเป็นย้วยๆย้วยลงจั่งซี้ล่ะ แล้วมันเป็นลงจั่งซี้
อืม
ย่อยลง
เออ
สีย่อยลง
เพิ่นว่า เลยว่าเอ้าคือมีตัวเดียวถามเพิ่น
ใส่พ่อยกขึ้นกันนะคะ
เพิ่นว่า
ยกขึ้นมาเบิ่ง
เบิ่งจั่งใดเบิ่งจั่งใดว่าแม่นตัวเดียวมันเป็นสองมันสองตัวเดะเพิ่นว่า
อื
สองตัวตัวนี่หกเก้าตัวนี้เนาะ
ม
นี่เก้า
เออหนูว่าสิว่าหกเก้าลุงเฮงว่าก่อน เลขเกาะข้างกันดิน่ะ
อืม
เนี่ยว่าเพิ่นว่า
ข้างบนเป็นสามสองสี่
อ่า
ขึ้นที่มือที่นารวยมาสัมผัส เอามันคือมีเพลงพี่น้องบัดนี้พี่น้อง
บ่เป็นหยัง
อ๋อลูกชายครับลูกชายเพิ่นนั่น
เพิ่นร้องเสียงสด
เสียงสด
บ่
ลูก
อืม
ป้าดเสียงมาดีแท้เขาคันนักร้องแซมป้าด
เสียงสด อืม
มามาเอาเลขอยู่นี่ได้ยินว่าเพลง
ลูกชายเขาสิไปร้องเพลงครับ
พี่พอลี่ตีเป็นตัวได้ค่ะ
อันนี้ก็คิดว่าแม่น
มันหกเก้าบ่
ก็คิดว่าอันเดียวกันเดะกับอัน ลุงทิยาว่าแต่ว่าตามที่เบิ่ง
อืม
เบิ่งจั่งใดมันก็แม่นหกเก้า
อืมผมก็คิดว่ากันว่า
เบิ่งจั่งใดก็แม่นหกเก้า
มันหมุนไปทางไหนก็เป็นหกเก้านางสัน
เออก็สิว่าจั่งซั้นนะ
เลขคอค่ะ
ก็เลยคิดว่าสิแม่นตัวนี้
สรุปว่าคลิปนี้นะครับ
เลยคิดว่าเป็นลางมันบ่ค่ะ
คลิปคลิปนี้
คิดว่ามันเป็น
อื
คลิปนี้จะมีรางเพิ่มมาเนาะ
ลางครับ
ม
เพราะว่าเห็นเป็นสองตัว
แสดงว่าเลข ซึ่งสองครั้งนี้เป็นตัวเดิมอยู่
แม่นแม่น
อ
แค่เพิ่มเติมเลขรางมานะครับเนาะ
ืม
แค่เห็นตัวนี้ซื่อ
อืมครับ
เห็นตัวนี้เพิ่มเข้ามาก็เลยคือว่าเป็นเลขลางเลย เพราะนั่นได้สามตัวสามตัวต้องเป็นเลขบน
แม่น
เลขบนนี่ก็ตัดได้ก็ตัดได้สามสองกับสองสี่เนาะสามสี่บ่ตัดดอกออกแล้ว
ต้องเป็นบน อืม
แม่นบ่
อืม แม่นแม่นครับแม่นแม่น
หนูเว้าถูกบ่ สามสี่หนูสิบ่เอาหนูสิตัดแค่ว่าสามสองกับสองสี่
หนึ่งมันเป็นมันเป็นตัวเลขที่ออกยาก
สามสี่บ่เอา
มันออกไปแล้วมันบ่กล้ากลับมาออกอีกดอก
อืม
สามสี่นี่เป็น
แม่น
สามสี่สี่
เลขออกยาก
เออมันออกมาบ่มีเลย
สามนะนะ
สามสองนี่เคยออก
มีแต่สามสองกับสองสี่เท่านั้นล่ะ
ข้าง
ตัวสี
อืม
ล่างนี่ก็ตีได้แค่
มาได้ สามสองสี่ยังสี่ได้อยู่
เก้าเอหกเก้าเนาะ
หกเก้า
เลขก่อข้างกันยังสั่น
อืมเด็กก็ข้างเขาเอิ้น
อืมอ้าว
อืมบ้องจัก
เขาเอิ้นจั่งซั้นติ
นนทิยาสิสรุปรีบพอลี่มีซ้ำนี่
ดอกว่า เลขก่อ
ตัด
มันเป็น
ค้างบ่
ให้
ยุ่ยๆจั่งซี้ล่ะ
ก่อค้าง
จุ่มมาแล้วเป็นคือสีมันไหลนี่แหม
ตัดได้ก็คือสามสองสี่
อืมสีสีมันบ่อยู่สีมันได้ไหล
เออ
สามสองกับสองสี่กับหกเก้า
สีเป็นสีไหล ไหลลงมาจั่งซี้ล่ะ
อืม
อืม
ส่วนมากอธิษฐานมื้อสุดท้ายมันสิแม่น
บ่ค่ะอ๋อแม่ได้อธิษฐานอยู่บ่ค่ะ
แต่ว่าคันเว้าเรื่องแม่นนั่นให้แม่นได้ตีแม่นผู้นั้นน่ะ
อืมคันคันคันฟันตี
อืม
แม่นคันฝันสีมันผู้นั้นน่ะ
อืม
จนได้ถามว่าฝันอิหยังไปนั่นจนได้ถามกันนี่งวดใดก็ได้
อืม
เพิ่นฝันว่าเพิ่นเห็นอันพ่อใหญ่ทวีไปถามหาสาวจันทร์นั่นล่ะเพิ่นไปขายหยังให้สาวจันทร์บุบัดไปพ่อใหญ่ทวีเลยว่าอั่นมันเขาไปเฮ็ดฌาปนกิจให้ฌาปนกิจให้เลยคิดว่ามันสิจะเก่ามันออกกันเป็นอายุนะครับ
จ้า แล้วลูกลูกชายพ่อฝันบ่ลูกชายน้อยลูกชายใหญ่
บ่ทันได้ตื่นมากินข้าวอยู่ครับ
แม่
อืมเขาเจ้าเขาเจ้า
อืม
ซึ่ง
ทำงานกลางคืน
เอาเอาลงได้แล้วพ่อเอาลงได้แล้ว
<laughs> เพิ่นทำงานกลางคืนครับครับ
อืม
อืมวันนี้ฝันสองคืนคืนแรกเป็นเลขสามตัว
แม่นครับ
คืนต่อมาเป็นเลขสองตัวพี่น้องพิจารณาเด้อของ
คิดว่าคือมันสิแม่นตัวอื่นสีมันเลยย่อยลงก่อนซั่นเดะ
อืมสิโตได้
ชัดแล้ว
หกเก้า
ฮะ
เออเขาก็ชัดอะไรเลย
เนาะชัดเจนอยู่เด้อเลยเนาะ
ครับ
มันเป็นสีไหลไหลไหล
ส่วนตัวพ่อมักบ่
ไหลลงคือจั่งสิหยดแต่ว่า
สี
สามสองสี่กับหกเก้านี่มักตัวใด
สีมันย่อยมาเป็นหางย่อยอย่างมาเนาะ
ผู้ฝันถามผู้ฝัน
สามสองสี่
กับกับหกเก้าพ่อมักตัวใด
บ่เรื่องมักมักอันสามสองสี่
สามตรงซีนะครับเนาะ
อืมมักสามสองสี่
อืม แม่น
อ้าพี่น้องพอลี่ว่าคันเพิ่นมักเพิ่นมักสามสองสี่บ่ได้มักหกเก้าแล้วแต่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาแล้วค่ะนนทิยาตัดให้สามสองกับสองสี่สามสี่บ่เอาเพราะว่ามันออกแล้วนะคะข้างล่างนี่เป็นหกเก้าเนี่ยเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะฝันสองขึ้นขึ้นแรกเป็นสามตัวขึ้นที่สองเป็นสองตัวเฮาเพิ่งมาทายบ่ลุงเฮงเฮาก็เลยรวมเป็นคลิปเดียวแต่ว่าน่ารวยได้สองคลิปแต่ว่าเพิ่นก็ส่งคลิปไปให้ลงอยู่นะคะนะคะชัดเจนนะคะพอแล้วฝันยังไงเราก็อธิบาย
อืม ได้คลิปเดียว
อืมมันอั่น
เพิ่นเอาไม้ซิมซี่จุ่มแล้วเพิ่นก็เป็นเลขกันว่า
เออ แม่นแม่น
จุ่มแล้วก็เป็นเลขทีละโตทีละโตอู้แปลกเนาะ
แปลกเดะแบบแปลกแบบว่าฝันบ่คือหมู่จั่งซี้ไอ้ไอ้เรื่องออกบ่ออกถูกบ่ถูกบ่รู้แต่ว่า
อื ม บ่รู้ฝันแบบใดก็เว้า
แต่ว่าแฮ่งฝัน
ฝันแบบ
ตามความ
เออฝัน
นี้ก็เว้าตามความ
ฝัน
แบบนี้
ฝันบางเทื่อมันก็เป็นโชคลาภอยู่เนาะ
แม่น แม่นแม่นครับ
ผู้
อืมมันก็บ่แน่นอน
ผู้เพิ่นมาจุ่มให้เบิ่งพ่อเคยเห็นหน้าเพิ่นบ่
ได้ยินแต่เสียงครับ
อืมได้ยินแต่เสียงมาจุ่ม
ได้ยินแต่เสียงก็ว่ามันเสียง
งวดใดก็มีแต่มาจุ่มให้เบิ่ง
ครับ